ครับประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ
ตอนนี้ดูเครื่องเสียงนะครับ
มาร่วมงานนะครับ
พี่เครื่องเสียงจากที่ไหนเนี่ย
กองนะครับ
รามอินทราครับผม
รามอินทราชื่ออะไรอะครับ
นัทยูมิวสิกครับ
เข้ามาเดินข้างในนะครับ
อ๋อครับผม
เราจัดที่นั่งไว้สำหรับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ
พาดูเครื่องเสียงนะครับท่านผู้ชม ของพี่นี่พวกรับงานพวกเวทีเครื่องไฟด้วยไหม
รับครับผมแต่ว่าต้องดูสเกลฮะ
มีเวทีขนาดไหนอะ
ก็มี8 4คูณ8 4คูณ10แล้วก็พวกไซส์เล็กก็มีอะครับผม
วงดนตรีใหญ่ๆนี้มีไหมรับไหม
วงนี้ผมไม่ค่อยได้รับเท่าไหร่ครับผมส่วนใหญ่เป็นงาน organize งาน
งาน organize event อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พูดบรรยายครับผมใช่ครับ
อ๋อครับรับโซนไหนมั่งเนี่ย
ก็จริงๆก็ทุกกรุงเทพอะฮะ
ทั่วไป
ครับสำหรับ
แค่
เลย
ประชาชนที่มาร่วมงานใหม่นะครับ
ติดต่อมา
ของพี่นี่มีอุปกรณ์ขนาดไหนมั่ง
ของผมจะมีอยู่สองสเกลฮะสเกลแรกคืองานพูดบรรยายงานสัมมนาก็รับได้ตั้งแต่500ถึง800คนนะฮะแต่อีกสเกลหนึ่งก็คือเป็นพวกแนววงดนตรีเครื่องเสียง
ครับ
นะฮะอันนี้จะ limit ได้แค่ไม่เกิน500
ครับ
ครับผมก็จะเป็นคนละชุดกันกับงานสัมมนาพูดบรรยาย
เอาพูดให้เห็นภาพหน่อยว่าอย่างเวทีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะขนาดไหนอะไรยังไง
ถ้าอย่างวงดนตรีเนี่ยก็คือจะไซส์ประมาณ4คูณ8เมตรก็เป็นวงประมาณ5ชิ้น
อืม
ก็เล่นเล่นเล่นเปิดคอนเสิร์ตตามพวกงาน festival ต่างๆครับผม
แล้วอย่างพวกลำโพงอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่
ลำโพงส่วนใหญ่ถ้าเป็นดนตรีผมจะใช้เป็น Riley
กี่ดอกกี่ตู้อะไรยังไง
Riley 4คูณ4คูณ8ก็คือข้างละ4 sub อีก sub อีก6
ซับนี้กี่นิ้ว
sub นี่18ครับผม
18 นิ้ว
ครับ
ของอะไรอะครับ
ของ เดี๋ยวผมนึกก่อนนะมันมีอยู่สองตัว
มีสองชุด
ของ QSC มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืมอืมอืม
ครับผมเป็น sub
ครับ
ครับ อีกอันหนึ่งรู้สึกเป็นตู้เก่าตู้เทอร์โบ
อ่าอ่าครับ
ครับผม ส่วนใหญ่ผม มันต้องพูดงี้บางทีผมก็ต้องเอาจัดชุดมา mix and match เพราะว่าถ้าเราใช้อย่างชุดเดียวเนี้ยบางงานมันไม่เหมาะสำหรับงานพวกงานสัมมนางานพูดบรรยาย เราก็ต้องสลับชุดกันให้เหมาะสม
ก็เหมือนกับเราทดสอบทดลองแล้วแหละว่างานแบบนี้
ใช่ครับ ชุดนี้เหมาะกับชุดแบบนี้
อ่า
งานแบบนี้เหมาะกับแบบนี้เพราะว่าเนื่องด้วยย่าน low อ่ะมันจะเยอะกว่าถ้าเป็นงานดนตรี
ครับ ครับ
นะฮะแต่ถ้างานบรรยายเนี่ยมันจะเน้นเสียงกลาง
อ่า
เสียงพูดต้องชัดใสสว่าง
คือมันต้องชัดแล้วต้องแรงด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือใช้กินพื้นที่กว้างๆรับได้หมด
ครับถูกต้องครับผม
แล้ววันนี้ล่ะครับที่วางดอกลำโพงอย่างเงี้ยกี่ตัวยังไงมั่งอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับ เราวางทั้งหมด ค่าละ5ครับผมทั้งหมด10ตัว
มีลำโพงอะไรมั่ง
มี คอลัมน์ คอลัมน์6แล้วก็ลายเลข4
ครับ
ครับผม
ใช้ทีมงานเยอะไหมเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ใช้ทีมงานไม่เยอะครับประมาณ4คนครับผม
สี่คน
ฮะเนื่องด้วยอุปกรณ์มันไม่ได้มากมายเหมือนกับวงดนตรีฮะ
ครับ
ครับผม
ใช้รถอะไรขนมา
ถูกใช้เป็นกระบะ2 คันครับผม
เป็นกระบะกี่รอบ
ทั้งหมด2รอบครับ
ขนสองรอบ
ครับผมก็คือเวทีเนี่ยรอบหนึ่ง2คัน
ครับ
แล้วก็เครื่องเสียงอีกรอบหนึ่ง
อืมอืมอืม
ครับผม ไม่เยอะมากครับไม่เยอะมาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นงานดนตรีเนี่ยอาจจะต้องเอา6ล้อไปเพราะว่ามันจะได้วิ่งรอบเดียวจบ
อืมครับ ครับ
ครับผม
มันจะเสียเวลานะ
ใช่เพราะอย่างนี้พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะฮะ
ครับ
ถ้าเอา6ล้อมามันอาจจะลำบาก
อืมอืม
ครับ
เดี๋ยวผมเห็นไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพี่อธิบายให้ผมฟังหน่อย เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้เรียก ตัวนี้คือไมค์ของ Sennheiser ครับผม
อ่า
ตัวนี้ของไทยบ้านเราโปรยูโรเทคผมลองมาใช้ดูเสียง
ครับผม อย่างนี้ใช้กี่ตัวใช้ไปกี่ตัวอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือ2 channel ครับผมแต่ละตัว
อ่า อย่างละตัว
มีทั้งหมด ครับผม4ตัว
ครับครับพี่อันนี้ใช้มิกเซอร์ของอะไรอะฮะ
เป็น Allen and Heath ครับผม
มีกี่ร่องเสียง
มี16 channel ครับผม
16 Channel นะฮะพวกนี้ใช้เล่นพวกคอนเสิร์ตดนตรีอะไรได้ไหม
ได้ครับผม
ได้อยู่นะ
เป็นขนาดย่อมครับผมปกติถ้าเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยจะใช้
อืม
QU 32 หรือ SQ
อืมอืม ของพี่ใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้างานผู้บรรยายคือไมค์มันไม่ได้เยอะขนาด16ตัว
แล้ววันนี้ใช้ไมค์ลอยไปกี่ตัวครับ
ไมค์ลอยไป4 channel ไมค์โพเดียม2ครับผมเอ้ยไมค์ลอยไป6 ไมค์โพเดียม2เป็น8ตัวครับ
อืม ครับ ครับเอามาพูดถึงเรื่องลำโพงหน่อยตอนนี้ใช้ลำโพงอะไร
ของผมใช้เป็นลำโพงคอลัมน์ครับผม
เป็นคอลัมน์ทั้งชุดเลยใช่ไหม
คอลัมน์ทั้งคอลัมน์4แล้วก็ลายเลข2ครับผม
พวกคอลัมน์นี่ใช้เป็นดอกลำโพงอะไรกี่นิ้วอ่ะ
ปกติคอลัมน์จะดอกอยู่ที่ 4.5 นิ้วครับผม
ครับผม
นะฮะ คอลัมน์มันเหมาะสำหรับงานผู้บรรยายครับผมเพราะว่ามันให้เนื้อเสียงที่คมชัด
อืม อืมมันชัดนะ
มันชัดฮะ
รายละเอียดมันได้
ใช่ครับไม่เหมือนกับพวกลำโพงไลเล่หรือลำโพง PA เนี่ย
ครับ
มันจะออกโทนเบสเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมมันจะไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับผมก็ใช้
มันออกไม่
เลือกใช้เฉพาะงานครับผม
อ่า ก็ใช้อุปกรณ์แตกต่างกันไปแล้วแต่งาน
ใช่ครับอยู่ที่งานครับ
อืม เผื่อท่านผู้ชมสนใจฝากเบอร์โทรติดต่อหน่อย
ได้ครับผมก็โทรมาเลยนะครับที่085ครับผม366 7330
ของชื่อ
ชื่อนัทยูมิวสิกครับผม
ครับผม
ครับผมติดต่อได้เลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณครับผม
ว่างอยู่ก็สามารถเข้านั่งได้นะครับ รบกวนนะครับท่านที่ ตรงไหนที่ยังว่างนะครับช่วยยกมือหน่อยนะครับให้ประชาชนที่มาใหม่นะครับ สวัสดีครับมาใหม่นั่งนี่ได้เลยครับนั่งนี่ได้เลยครับ
พาดูเครื่องเสียงนะครับในงานอีเวนต์นะฮะ
ครับนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาดูตู้ลำโพง
เชิญนะครับประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ ท่านดูมือผมชูอยู่ครับขึ้นมานั่งตรงนี้ได้เลยครับ ท่านมาใหม่ครับ ครับประชาชนที่มาร่วมงานครับท่านมานั่งตรงจุดที่ผมชูมือได้เลยครับ
ดูชุดตู้ลำโพงนะครับ ให้ดูบรรยากาศ เป็นเครื่องเสียงชุดเล็กๆนะครับงานอีเวนต์ เมื่อกี้ก็ได้สัมภาษณ์พี่เข้าไปละพี่เจ้าของเครื่อง
ครับเดี๋ยวรบกวนนะครับตรงหน้าจัดนิทรรศการนะครับเราจะทำงานแล้วก็จะจัดนะครับ
เราก็ต้องเดินอ้อมมันไป
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัวขยายนะครับมี4 Channel นะครับ H4950 แอมขยาย ไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมีพวก อุปกรณ์ไมค์ลอยนะครับ
เดี๋ยวรบกวนนะครับตรงหน้าจัดนิทรรศการนะครับเราจะเคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับ รบกวนนะครับรบกวนท่านขยับออกก่อนนะครับตรงหน้าจัดนิทรรศการนะครับ
เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับชุดมินินะฮะ
ย้ายผมเข้าสู่สภา
คือใช้4ตัวใช่ไหม
ใช้ไมค์ทั้งหมด4ครับผมแล้วก็สำรองอีก2
สี่ สำรองไว้เคยอย่างหน้างานเคยเกิดปัญหาที่แบบไมค์แทรกไมค์กวนกันบ้างไหม
ครับผม ส่วนใหญ่ขึ้นชนเราก็ต้องคุยกับทางทีมของนักข่าวสื่อมวลชน
อืม
ว่าชอบสัญญานี้ผมขอนะ
อืมอืมอืม
เราต้องประสานงานกับทางสื่อมวลชนก่อนครับ
ครับ
เพื่อความปลอดภัย
ครับ